สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีของฝากจาก เอฟ ซี มาเปิดเบิ่งเนาะค่ะ มาลุ้นมาชมนำกันว่าสิเป็นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ขออ้าว
จากผู้ใดเนาะนี่
สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่นานาป้าป้าลุงลุงหมดสุขุสุขคนครับมื้อนี้กลับจากมาหาเห็ดพอดี มีของฝากจาก
เจ๊ปุ้ยบ่อทองเนาะค่ะพี่น้อง
ไป นี่ครับ เจ๊ปุ้ยบ่อทองเนาะครับ
มา
สิมีหยัง
เบิ่งเบิ่ง
รุ่น โอ้ย
ขอบพระคุณพี่หลายๆเด้อค่ะ ที่คอย support น้อง
ที่เป็นแรงบันดาลใจ
เออเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอมาค่ะ
เป็นแมน
ก็ขอให้คุณพี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
อย่าเจ็บอย่าจน
เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะอย่าเจ็บอย่าจน ขอบคุณที่เมตตาครอบครัวของสาวกรรณิกาเนาะค่ะ
ครอบครัวตัวเล็กๆพี่น้อง
ต้นต้นเล็กๆ ขอจะเข้าหัว
<laughs> หมูใหญ่ปานใดดอก
อ๋อ
แปดสิบอาบคืน
ถึงดอกเด้อผู้ขาบ่ถึงเด้อ
<laughs> มาลุ้นกันครับพี่น้อง มีอะไรแทน้แทนแทนโอ้
โอ ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
อู้หลายเด้อนี่
ปูนี่ครับ
ปลาแห้ง
แล้วก็มีหยัง
มีปลาแห้งบนมันเป็นทูเค็ม
อุ้ย
ปลาทูยังคือใหญ่เยอะแต่
ไผ มา ปลาสองครับพี่น้องภาษาลาวเขาเอิ่นปลาสอง แต่ภาษาอังกฤษก็เอิ่นว่าปลาทูหยังนี่ ปลาพี่น้อง โอ้ตัวนี้เป็น
นี่อันนี้เป็น ปลาหมึกแห้งเนาะค่ะพอดีแหละไว้ให้
ลูกถอดไปโรงเรียน
เด็กหน่อยกินไปโรงเรียนขอบคุณหลายๆเด
แมนตัว้นี้ก็จะได้
อค่ะ
เฮ็ดกับเขาวไปหาเห็ดครับบัดนี้
คุณพี่ แม่นค่ะได้ห่อไปหาไปหาเห็ดเลย
แมน กินมื้อละโต๊ะก็พอดอก
เออ
ลดความ
มันตัวใหญ่ ต้องปนก็ได้ปนแห้งเนาะค่ะทอดเออขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณคุณพี่มากๆตำหนิก็เป็นเงินหลายบาทของเพิ่นอยู่เด้อนี่
แมนปนแห้ง แมน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาเปิดของฝากค่ะสู่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะ ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับห่อไปมื้อละโต๊ะก็พอดอก
บอกมันตัวใหญ่
เอ่อกินกันคนละครึ่งโต๊ะ
ประหยัดนะ
ประหยัดแมน
บอตัวนี้นี่มันคิดหลายๆคนมันตัวใหญ่เนี่ย
<laughs> เฮ็ดนี่เฮ็ดปลาลาดพริกเด้อครับนี่แซ่บครับ
แสบแสบเด้นี่ อู้ตัวใหญ่ขนาดนี้อร่อยนะคะเนี่ย
นี่ โอ้ย
อ่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณคุณพี่หลายๆ
โอ้หลายบาทของเพิ่นอยู่ครับนี่ แม่นขอบคุณครับขอบคุณที่เมตตา ครอบครัวตัวอ้วน
ขอบคุณตัวอ้วน
แม่นขอบคุณครับขอบคุณจากใจ ครับที่คิดฮอดคิดถึง
ขอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอสวัสดีคืออย่าง
สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์หรือว่าอ้ายกบเบา <laughs> ไปครับ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เมตตาและ
สวัสดีค่ะ อย่ากรอบเลย
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับ ไป หลังจากนี้เราก็ มื้อใหม่เราก็สิได้ เข้าป่าลุยต่อคือเก่าครับพี่น้อง
จ้า
จักสิได้จักสิบ่ได้แต่ละมื้อ ไปครับ